สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้ใจจะพาทุกคนมาคำนวณแนวทางลาวสตาร์นะคะทุกคนค่ะวันที่ สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะทุกคน ก่อนเราไปคำนวณนะคะทุกคนค่ะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ พี่น้องคะเราจะใจจะพาทุกท่านไปดูวันที่ ยี่สิบเก้า ก่อนนะคะพี่น้องเข่าหรือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะทุกคนจะให้เด่นนะคะทุกคนสี่และสามพี่น้อง หลุดพี่น้องคะ หลุดต่อกันหลายมือแล้วด้วยพี่น้องสามมือและสองเออมือเดียวพี่น้องคะเมื่อวานนี้เขาอยู่เนาะทุกคน แต่ว่าเลขเด่นประจำวันของเราไหลนะคะทุกคนค่ะวันนี้นะคะจะให้เด่นประจำวันหกและหนึ่งนะคะทุกคนเลขเบิ้ลประจำวันหกหกและหนึ่งหนึ่งวันนี้มาเจ็ดหนึ่งหนึ่งล่างศูนย์หนึ่งพี่น้องพูนเดค่ะทุกคน เข้าเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกท่านบางท่านท่านชอบเลขเด่นประจำวันท่านก็น่าจะได้เนาะพี่น้องเนาะ บางท่านที่ท่านจะตามเฉพาะเลขเด่นประจำวันมาตลอดนะคะสำหรับ เอฟ ซี เก่าเก่า เก่านะคะทุกคนมาดูนะคะ เอฟ ซี เก่าท่านจะดูเก่งแล้วนะคะทุกคนดูเก่งกว่าแอดมินอีกนะคะทุกคนค่ะมาบอกใจอีกต่างหากนะคะทุกคน <laughs> ใจนี้เล่นไม่เป็นแล้วก็ ก็ไม่ค่อยจับแม่นด้วยนะคะทุกคนค่ะก็คำนวณตามสูตรจับตามสูตรนะคะ เรามาดูวันที่สามสิบนะคะทุกคน เด่นวันที่สามสิบนะคะอยู่ที่เก้าและแปดมาบ่น้อพี่น้องมือเนี่ยนะคะทุกคนมาในกับใครเนาะพี่น้องเนาะ เรามาดูคู่ ความน่าจะเป็นนะคะทุกคน แล้วแต่มักเด้อพี่น้องเด้อ เก้านะคะ เก้าเจ็ด เก้าสอง แปดนะคะทุกคน แปดเจ็ด แปดสอง ใจขออนุญาต หิ้วแปดเก้านะคะทุกคนวันนี้ใจชอบนะคะทุกคนใจชอบอยู่ หนึ่งคู่นะคะพี่น้องพี่น้องก็แล้วแต่มักเด้อค่ะใจมากแปดสองสองแปดนะคะพี่น้องคะถ้าไม่ชอบเลยนะคะทุกคนเรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนคะ เลขเด่นประจำวันเสาร์นะคะอยู่ที่เลข เจ็ดและเลขสองเบิ้ลประจำวันคือเจ็ดเจ็ดและสองสองพี่น้อง มักบอกค่ะพี่น้องคะสำหรับเลขเจ็ดและเลขสองนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถวิ่งรูดได้ทุกคนทุกหวยทุกรอบ แล้วแต่มักเด้อพี่น้องเด้อเอาไปใส่ได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะเข้ามาแล้วต้องได้ค่ากับข้าวออกไปนะคะ ทุกคน ค่ะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะสำหรับลาวสตาร์วันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ สำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้ค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะโชคโชคมันหมานสุขสุขคนค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า